เฮ้ยไม่แพงพร้อมทองเนี่ย
ใช่ครับพร้อมทอง
ไม่แพงเลย กระไหลทองยาน้ำเงินนะครับเลี่ยมทองเปิดที่ 25,000 อันนี้เนื้ออะไรครับพี่
เนื้ออัปปาก้าครับ
อัปปาก้า เท่าไหร่ครับพี่
2,500ครับ
25,000ไม่แพงสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่ที่วัดตะโกครับจะมาอัปเดตราคาวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยครับประจำเดือนมกราฮะปี67แล้วนะฮะปี67ราคาจะขึ้นหรือลงแค่ไหนเดี๋ยวผมพาไปชมครับ นี่นะฮะโอ้โหอันนี้จะเป็นเหรียญกระดุมทองคำ 20,000นี่ฮะทองคำ อันนี้จะรวยทวีคูณพิมพ์เล็กนะครับ เนื้อทองคำ 25,000นี่โอ้โหเรามาดูเลท100 ปี อันนี้100 ปี4 บาทอันนี้จะเป็นเงินหน้าทองคำครับ 7,500 ดูดิ เลทรุ่นใหม่นะครับ อันนี้รวยสมปรารถนา2 บาท 3,500 ครับผม นี่รวยกันตันยูอันนี้ 4,000 นะครับอันนี้ไม่ลงยาขนาด2 บาท เรามาดู4 บาท 4 บาท 4,500 ครับผมรุ่นฉลองวิหารครับเนี่ยรุ่นใหม่ฮะ102 ปี4 บาทไม่ลงยา 4,500 โอเคต่อมาครับ โอ้ย ดูร้านนี้ เลทโอ้โหเลททั้งนั้นเลยฮะดูครับตามป้ายเลยฮะอันนี้จะเป็นขนาด2 บาท เลทเยอะทำไมถึงเลทเยอะเพราะว่าคนจีนเข้าเยอะครับผมคนจีนเข้าเยอะเขาจะชอบเช่าเลท นี่ ดูครับชาติการ100 ปีครับ1,200,000อันนี้ 7,500 ขนาด4 บาท 6,500 ขนาด2 บาทครับเนื้อเงินลงยาฟ้า โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยฮะชมร้านนี้ดีกว่านะครับพี่สวัสดีครับพี่ขออนุญาตชมวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ ครับผมชมเลย
โอ้โหมีเยอะครับ พวกย่อยๆก็มีหลักๆก็มี
ใช่ครับ
ครับ เรามาชมย่อยๆกันกว่าครับ อันนี้เท่าไหร่ครับพี่รวยเจริญสุขเนี่ย
รวยเจริญสุข300ครับ
อ๋อ 300โซนนี้จะ300ทั้งหมดไหมพี่
300 ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อมงค
จะเป็นรุ่นที่ทันหลวงพ่อ
ลบารมีรวยเจริญสุขนะครับ แล้วก็รวยมหามงคล
ใช่
อ๋อ300แล้วพวกเลี่ยมเท่ากันไหมพี่
พวกเลี่ยมก็ขยับขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ
อ๋อ
องค์ละ 400
400
ก็คือบริการเลี่ยมให้ลูกค้าไป
อ๋อโหเลี่ยมให้ด้วย
ใช่ครับ
มหาลาภอันนั้นเป็นบล็อกอะไรพี่
บล็อกเงินทองใหญ่ครับ
ผมขอชมหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับ
นี่โอ้โหเขาบอกว่าหายาก
เงินทองใหญ่
เงินทองใหญ่มันเป็นบล็อกทองคำใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เงินทองใหญ่
นี่ หายากๆครับเงินทองใหญ่บล็อกนิยม
นี่เงินทองใหญ่สวยๆ
นี่ อันนี้พี่เปิดเท่าไหร่ครับ
เหรียญละพันครับองค์ละพัน
เหรียญละพันเฮ้ยไม่แพงเลยเนี่ย
ใช่องค์ละพัน่
นี ถ้าเป็นเงินทองเล็กก็จะถูกกว่านี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเงินทองเล็กถูกกว่านี้
ประมาณเท่าไหร่พี่เงินทองเล็ก
เงินทองเล็กเงินทองเล็กอยู่ที่700ครับ
อ๋ออยู่ที่700
ใช่เงินทองเล็ก 700
อันนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนิดนึงเพราะว่าเป็นบล็อกนิยม
ใช่ครับ
บล็อกทองคำนะครับ
อันนี้พิเศษหน่อยโค้ดอยู่ด้านขวา
เอ้ย
โค้ดอยู่ด้านขวาเป็นเงินทองเล็ก
เฮ้ยใช่จริงๆด้วย
โค้ดด้านขวา
นี่อ๋อต่อโค้ดรวย คนละฝั่งกันเลย
ใช่
ปกติอันนี้จะปกติ นี่อันนี้จะพิเศษนะครับ นี่ดูดิสวย ไอพิเศษที่พี่เปิดเท่าไหร่หรือยังไม่เปิด
พิเศษ 2,000 ครับองค์นี้ 2,000
2,000 นะครับนี่ 2,000 ครับ
หายากมากที่จะต่อโค้ดด้านขวา
ใช่พี่ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยองค์เนี้ย นี่ ดูดิ นี่ องค์นี้พิเศษเลย ครับ พิเศษโอเคครับ เรามาดูในตู้ก่อนนะครับ อ๋ออันนี้จะเป็นพวกเลทรุ่นใหม่รุ่นเก่า
ใช่ครับรุ่นใหม่รุ่นเก่า
อ๋ออันนี้จะประมาณเท่าไหร่ครับพี่เลท
เรท4 บาทเริ่มต้นที่ 4,000 ครับ
อ๋อลงยาไหมพี่
4,000 ไม่ลงยาครับไม่ลงยาใช่
ไม่ลงยาเนาะ โอ้โหสวย ไอสอนลิตรเท่าไหร่พี่
สอนลิตร 5,500 ครับ
5,500ไม่ลงยาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหสวยงามเลยครับ นี่เรามาดู ไอ พนมมือหันข้างเท่าไหร่พี่
นมมือข้าง 2,500 ครับ
จะเป็นเงินเอ้ยจะเป็น
2,500 กระไหลทอง
ไก่ทองยาแดง
ลงยา
นี่ โอ้โห อันนี้ออกปี
ต่อ ปี 60 ครับ
60นะครับอันนี้พี่เท่าไหร่นะพี่
อันนี้ 2,500 ครับ
2,500นะฮะโอ้โห
ใช่
เขาเล่นบล็อกกันด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นบล็อก
บาแตก
บาแตกนี่บาแตกครับผม
บาแตก บาแตกสร้างน้อยครับตัวนี้ จะตอกหมายเลข
นี่
number ด้านหลังตอกโค้ด
อ๋อ ต่อโค้ดด้านหลังนะครับ
ใช่ครับ
นี่96ก็อายุหลวงพ่อ
ใช่ครับ
นี่ครับผม อันนั้นเป็น ชนะจน
ชนะจนครับ 56
ปี 56 อ๋อนี่ปี56
ใช่ครับ กระไหลทองลงยา
อะไรทองยาน้ำเงินเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ 25,000 ครับ
25,000เลี่ยมทอง
ใช่
จะเป็นทองอะไรครับพี่
เป็นทอง80ครับ
ทอง 80 อ๋อเฮ้ยไม่แพงพร้อมทองเนี่ย
เป็นทอง 80 ใช่ครับพร้อมทอง
ไม่แพงเลย กระไหลทองยาน้ำเงินนะครับเลี่ยมทองเปิดที่ 25,000อันนี้เป็นรุ่นอะไรครับพี่
ใช่ครับ หยดน้ำปี39ครับ
หยดน้ำปี 39เนื้อทองแดงใช่ไหมพี่
หยดน้ำ39ใช่ ใช่ครับเนื้อทองแดง
อันนี้จะเปิดเท่าไหร่ครับ
700ครับ
โอ้โห700ไม่ถึงพันเลยเนี่ย
700
ดูดิ ผิวสวยด้วยครับ700ปี 39ปีนี้ปี67โอ้โหเกือบ30ปี
100 ใช่
สวยงามมากพวกนี้ก็จะ300ใช่ไหมพี่
300ครับ
300พวกรวยเจริญสุข300ครับแล้วก็อายุวัฒนะ300 นี่
ใช่ครับ ตัวไหนอีกดี
ผมดู ลายเซ็น
ลายเส้น
ใช่ครับ
มาบารมีปี54
ปี54
เลยครับ
โอ้อันนี้จะเนื้อทองแดง
เนื้อทองแดงผิวสวยมาก
ใช่อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
ผิวแดงแป๊ดเลย ตรงนี้ 2,000 ครับ
2,000 นี่
2,000
สวยสวยหายากเนี่ย
หายากใช่ครับสวยเดิมๆเลย
ผมก็ใช้ใช่ผมก็ใช้รุ่นนี้อยู่พี่ 2,000 นะครับนี่ฮะมีกล่องด้วย ไตรมาสพี่
ไตรมาส59
ใช่ได้เนื้อทองทิพย์
3,500ครับ
3,500 นี
ไตรมาส 59ทอง่ทิพย์
หลายคนรู้จักแน่นอน
รุ่นนิยมเลย
นะ ไตรมาส5995ทองทิพย์ อันนี้ 3,500 ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่โอ้โห
ตอนแพงๆเหรียญละหมื่นกว่าบาท
ใช่
ตอนแพงๆเหรียญละหมื่นกว่าบาท
เป็นหมื่นเลยตอนแพงเนี่ยผมก็
ใช่ครับตอนนี้ถือว่าน่าเก็บไว้น่าเช่าหาเก็บไว้
ใช่ผมก็เคยเช่า อันนี้อะพี่
รวยทรัพย์แสนล้านครับปี61เนื้อเงิน
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ 2,500 ครับ
โอ้ไม่แพงไม่แพงเพราะว่าเป็นเนื้อเงินไม่แพงสวยด้วย
เนื้อเงินใช่ครับ
2,500 นะครับ ในตู้พวกฮีเลียมอันนั้นเท่าไหร่ครับพี่
พวกเลี่ยมองค์ละ200ครับ
อ๋อเป็นย่อยๆ
องค์ละ200 ใช่ครับย่อยๆย่อยๆ
200พร้อมเลี่ยมอันนี้เป็นกรอบทองสูตรใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นทองสูตรครับ
อ๋อแหวน รุ่น
แหวนชนะจน65
เนื้อเงิน
เนื้อเงินใช่ครับ
เงินลมดำเท่าไหร่ครับพี่
เนื้อเงิน องค์ละ 1,500 ครับ
อุ้ยไม่แพง
องค์ละ 1,500
ไม่แพงจริงๆไม่แพงเนี่ยเนื้อเงินด้วย
องค์ละ 1,500
ชนะจน65มีแต่รวย 1,500 บาทนะครับ โอ้ยร้านพี่ไม่แพงนี่ฮะ ไม่แพงเลยครับ ทันใจทองทิพย์ครับพี่
รวยทันใจทองทิพย์
ทองทิพย์เท่าไหร่ครับพี่
ทองทิพย์ 2,500 ครับ
อุ้ย 2,500ไม่แพงครับผมไม่แพงเนี่ย
ใช่
นี่ ทองทิพย์ 2,500 นะครับอันนั้นอะไรครับพี่
รวยมหาเศรษฐีครับ
รวยมหาเศรษฐี
ใช่ ปี 57นี่
ปี 57นี
แต่นี้จะเป็นทองสูตรจะเป็นกรอบทองสูตร
่ โอ้ย ทองสูตรหนาๆเลยอันนี้เนื้ออะไรครับพี่
เนื้ออัปปาก้าครับ
อัปปาก้า เท่าไหร่ครับพี่
2,500 ครับ
โอ้ย 2,500 ไม่แพงกรอบๆนี่
ใช่
ปี
57ครับ
57นะครับโอ้โหนี่ สวยๆเสมาเนี่ยดูดิ นะครับ
กำลังเป็นที่นิยมของคนจีนเลยตอนนี้
ใช่พี่
รวยมหาเศรษฐี
เห็นมีโค้ดจีนด้วย
ใช่ครับ
โค้ดจีนนี่โค้ดจีนอยู่ด้านหลังน่าจะเป็นคำว่า ฟู่หรือเปล่าพี่รวยหรือเปล่า
น่าจะครับคนจีนถึงได้ชอบตอนนี้
ที่ ใช่ นี่โอ้โหร้านพี่มีทั้งนิยมย่อยๆหลักๆมีเยอะครับผม ก็ร้านพี่อยู่ตรงไหนครับพี่
อยู่ข้างวัดตะโกครับตรงทางเข้าใต้ถุนศาลา
แนะนำ นี่นั่นไง
กุฏิหน้ากุฏิหลวงพ่อรวยเลยทางเข้าหน้ากุฏิหลวงพ่อเลย
ครับ มีป้ายอยู่ครับป้ายงานวันที่9ถึง11 กุมภานะฮะ
ครับ
นี่ก็ร้านพี่ชื่อร้านอะไรครับพี่
นิวอยุธยาครับ
นี่นะครับ มีป้ายด้วยฮะป้ายติดต่อครับผมท่านใดสนใจก็ลองติดต่อมาได้ตามป้ายเลยนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับพี่สวัสดีครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ